สวัสดีครับ วันนี้ได้นำเอาประเด็นที่น่าศึกษาในพระไตรปิฎกนำมาวิเคราะห์สำหรับผู้ที่สนใจศึกษา เนื้อหานี้ได้นำมาจากพระสูตรชื่อว่าภริยาสูตร จากสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกาย สัตตกะนิบาต ความว่า ครั้งหนึ่ง ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐีนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมพระสงฆ์มาฉันอาหารที่บ้าน ขณะที่พระพุทธเจ้าอยู่ที่บ้านเศรษฐีนั้น ก็ได้ยินเสียงดังเอะอะโวยวายขึ้น พระพุทธองค์จึงถามเศรษฐีว่า เกิดอะไรขึ้น เศรษฐีจึงตอบว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า นี่คือเสียงของนางสุชาดาสะใภ้ของข้าพเจ้า นางเป็นลูกสาวของเศรษฐีผู้มั่งคั่งตระกูลหนึ่ง แต่นางเป็นคนไม่ศรัทธา ไม่เคารพพ่อแม่สามี และแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่เคารพ มีปกตินิสัยชอบดุด่าคนรับใช้อยู่เสมอ พระพุทธเจ้าจึงตรัสให้เศรษฐีพานางสุชาดามาเข้าเฝ้า และตรัสถามนางว่า ดูก่อนสุชาดา ในโลกนี้ภริยามีอยู่7ประเภทด้วยกัน เธอรู้บ้างหรือไม่ว่าภริยา7ประเภทนั้นเป็นอย่างไร และตัวเธอเป็นภริยาประเภทไหน สุชาดาตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ หม่อมฉันยังไม่เข้าใจ ขอพระองค์ทรงอธิบายอย่างละเอียดด้วยเถิด พระพุทธเจ้าจึงตรัสอธิบายว่า ภริยา7ประเภทมีอะไรบ้าง 1. แบบเทชฆาต คือภริยาที่มีจิตคิดร้าย ไม่หวังดีต่อสามี ยินดีแต่ชายอื่น ดูถูกสามีของตน และพยายามทำลายสามีเพื่อผลประโยชน์ของตน 2. แบบโจร คือภริยาที่คิดแต่จะขโมย ยักยอกทรัพย์สินของสามี ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และไม่นึกถึงความเหนื่อยยากของสามี 3. แบบเจ้านาย คือภริยาที่เกียจคร้าน ไม่ทำงานอะไรเลย กินมาก พูดจาหยาบคาย กดขี่ และดูถูกสามี ทั้งที่สามีทำงานหนัก 4. แบบแม่ คือภริยาที่เอ็นดูและดูแลสามีอย่างดี เหมือนแม่ดูแลลูก ใส่ใจเกื้อกูล และรักษาทรัพย์สินของสามีอย่างรอบคอบ 5. แบบพี่สาวน้องสาว คือภริยาที่เคารพสามี เหมือนพี่สาวน้องสาวเคารพพี่ชาย มีความละอายบาป และทำตามความพอใจของสามี 6. แบบเพื่อน คือภริยาที่คอยชื่นชม ให้กำลังใจ และเป็นเหมือนเพื่อนรักที่คอยอยู่เคียงข้าง สามัคคีกันทั้งในยามทุกข์และสุข 7. แบบทาสี คือภริยาที่อดทน ยอมทำตามคำสั่งของสามี ไม่โกรธตอบ แม้สามีตะคอกหรือดุด่า ยอมเต็มใจ และรับใช้ด้วยความเต็มใจ พระพุทธเจ้าสรุปว่า ภริยาที่เป็นแบบเพชฌฆาต โจร และเจ้านาย ถือเป็นภริยาที่ขาดศีลธรรม เมื่อตายไปย่อมไปสู่ที่ทุคติ แต่ภริยาที่เป็นแบบแม่ พี่สาว เพื่อน และทาสี ถือเป็นภริยาที่มีศีลธรรม เมื่อตายไปย่อมไปสู่สุคติ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสจบ แล้วจึงถามนางสุชาดาอีกครั้งว่า แล้วเธออยากเป็นภริยาประเภทไหน นางสุชาดากราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ นับตั้งแต่นี้ไป หม่อมฉันขอเป็นภริยาแบบทาสี ที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อสามีอย่างดีด้วยความเคารพและเต็มใจ ข้อคิดจากภริยาสูตรนี้สอนให้เรารู้ว่า ความประพฤติและศีลธรรมของคู่ครองมีผลต่อความสงบสุขของครอบครัว และการมีคุณธรรมอ่อนน้อม อดทน และเอื้ออาทรต่อกัน ย่อมเป็นทางแห่งความสุขทั้งในปัจจุบันและอนาคต คราวนี้เรามาศึกษาแบบเชิงวิเคราะห์ เราอยากรู้ว่าสามี7ประเภทมีอะไรบ้าง เราก็เอาภริยา7ประเภทนี้แหละครับ มาเทียบเคียงเอา ความหมายเดียวกัน แต่สลับจากภริยาเป็นสามี เป็นการพูดถึงคุณธรรมและจริยธรรมของคู่ครอง ระหว่างสามีและภรรยา ภริยาที่จะมีอำนาจคุมสามีได้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้ ภริยาที่มีศีล ภริยาที่มีลูกให้สามีได้ ภริยามีรูปสวย ภริยามีทรัพย์สมบัติมาก ภริยามีญาติที่มีบารมี คุณสมบัติเหล่านี้ ภริยาสามารถข่มสามีได้ คุณธรรมอีกข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ เพื่อให้เป็นหลักธรรมในการครองเรือน สามีภริยาคู่ใดที่มีศีล มีปัญญา และมีศรัทธาหรือจาคะเสมอกัน ย่อมจะครองเรือนได้นาน เนื่องจากคนที่มีศีลเสมอกัน มีปัญญาเสมอกัน และมีศรัทธาเสมอกัน ความทะเลาะเบาะแว้งก็จะไม่ค่อยมี เพราะคุณธรรม3ข้อนี้เป็นคุณธรรมที่คนปกติทำได้ยาก มีได้ยากอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าจึงได้เปรียบเทียบสามีภรรยาบางประเภท เทวดาคู่กับเทวดา ผีคู่กับผี เทวดาคู่กับผี สามีบางคนมีคุณธรรมมีศีล แต่ฝ่ายภรรยาไม่มี ส่วนฝ่ายภรรยามีศีลมีธรรม ส่วนสามีไม่มี สามีภริยาบางคู่ร่วมทุกข์ด้วยกันได้ แต่พอจะมีสุขร่วมสุขด้วยกันไม่ได้ เริ่มทะเลาะเบาะแว้งบ้าง บางคู่ร่วมสุขได้อย่างเดียว แต่ร่วมทุกข์ด้วยกันไม่ได้ ท้ายที่สุดนี้พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนว่า เรือนที่มุงหลังคาไม่ดี ย่อมนำพาให้คนในบ้านเดือดร้อน เป็นปริศนาธรรม หมายความว่า การครองเรือนเป็นเรื่องยาก หากการบริหารจัดการภายในบ้านไม่ดี โดยเฉพาะเรื่องหนี้ ย่อมทำให้คนภายในเรือนเดือดร้อน การเป็นหนี้เป็นความทุกข์ของบุคคลผู้ครองเรือน ผู้มีทรัพย์ย่อมมีบริวาร ย่อมมีญาติมิตรตามมา เมื่อไม่มีทรัพย์ บริวารก็ขาด ญาติมิตรก็เมิน เนื้อหาหรือหลักธรรมเหล่านี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสเอาไว้ในพระสูตรต่างๆ แต่สำหรับ EP นี้ขอเกริ่นเพื่อเอาไว้ให้เป็นแนวทาง หากนำมาอธิบายในนี้จะมีเนื้อหาที่ยาวมาก สำหรับประเด็นหัวข้อในวันนี้คงมีประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจศึกษา และสามารถนำไปศึกษาเพิ่มเติมได้ พบกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ